วันนี้พรรณสยามจะมาพูดถึงเรื่องเวลาที่เราจะสวดมนต์หรือว่าภาวนานะคะ ในบทคาถาต่างๆก็จะมีเขียนไว้ว่าให้สวดตามกำลังวัน สวดกี่คาบ หรือว่าสวดกี่จบ หลายคนยังมีความสงสัยว่าการสวดตามกำลังวันคาบหรือว่าจบนี้มีความแตกต่างอย่างไรแล้วก็จะปฏิบัติอย่างไรถึงจะถูกต้องใช่ไหมคะ พรรณสยามขออธิบายดังนี้ค่ะ โดยการสวดจำนวนจบนะคะ บางพระคาถาก็จะระบุไว้ว่าให้สวดหนึ่งจบ หรือว่าร้อยแปดจบ เป็นการสวดภาวนาตลอดเวลาหรือว่าทุกลมหายใจ ถือว่าเป็นการฝึกสติสมาธิอย่างหนึ่งค่ะ ส่วนการสวดเป็นคาบ หากพระคาถาใดก็ตามบอกว่าให้ท่องเป็นคาบ อาจจะเป็น สาม ห้า เจ็ด เก้า หรือว่ากี่คาบก็ตามนะคะ เพราะว่าคำว่าคาบนั้นก็คือการกำหนดลมหายใจเข้าและออกหนึ่งครั้ง เท่ากับหนึ่งคาบ หายใจเข้าสวดได้เท่าไร หายใจออกก็ต้องสวดได้เท่านั้น พระคาถาที่ให้สวดเป็นคาบนี้ ถือเป็นพระคาถาที่ต้องใช้สมาธิอย่างมากในการสวดนะคะ เพราะว่าเราจะต้องอยู่กับลมหายใจเข้าออกตลอดเวลา จึงทำให้ผู้ที่สวดภาวนานั้นต้องมีสมาธิ เพราะฉะนั้นนะคะ การสวดแบบคาบจึงเป็นวิธีการภาวนาพระคาถาที่มีความสอดคล้องกับลมหายใจเข้าออก ซึ่งจะทำให้เกิดอำนาจทางจิต และทำให้พระคาถาที่ภาวนานั้นเกิดความศักดิ์สิทธิ์ตามความประสงค์ของผู้ภาวนา ดังนั้นเคล็ดลับหนึ่งของการภาวนาเป็นคาบนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ โดยเป็นการกำหนดอารมณ์ทำให้สามารถใช้อำนาจจิตใต้สำนึกได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ที่สวดภาวนาต้องมีสมาธิที่แข็งกล้ามากๆเลยนะคะ การสวดตามกำลังวันนี้นะคะ ก็คือเป็นเลขที่กำหนดไว้ประจำวัน มีที่มาจากจำนวนปีที่เทวดาพระเคราะห์เสวยอายุตามคัมภีร์มหาทักษานั่นเองค่ะ โดยพระคาถาบทใดนะคะ บอกให้ท่องภาวนาตามกำลังวันก็จะหมายถึง หากสวดในวันอาทิตย์ก็จะมีกำลังวันหก หรือว่าภาวนาหกจบ วันจันทร์มีกำลังวันสิบห้า ให้ภาวนาสิบห้าจบ วันอังคารมีกำลังวันแปด ให้ภาวนาแปดจบ วันพุธมีกำลังวันสิบเจ็ด ก็ให้ภาวนาสิบเจ็ดจบ วันพุธกลางคืนหรือพระราหูมีกำลังวันสิบสอง วันพฤหัสบดีมีกำลังวันสิบเก้าก็ให้ภาวนาสิบเก้าจบ วันศุกร์มีกำลังวัน ยี่สิบเอ็ด ก็ให้ภาวนา ยี่สิบเอ็ด จบ วันเสาร์มีกำลังวัน สิบ ก็ให้ภาวนา สิบ จบ เลขทั้งแปดจำนวนนี้เมื่อรวมกันแล้วจะได้ หนึ่งร้อยแปด ซึ่งเป็นเลขมงคล ส่วนพระเกศซึ่งเพิ่มเข้ามาเป็นดาวพระเคราะห์ดวงที่เก้าในภายหลังนั้นมีกำลังวัน เก้า ค่ะ ดังนั้นกำลังวันมักจะใช้เป็นจำนวนครั้งในการทำกิจกรรมในวันนั้นๆ ไม่ว่าเราจะสวดพระคาถาใดก็ตาม จะต้องมีการระลึกถึงบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งนะคะ และก่อนที่จะทำการสวดหรือภาวนาใดๆ ก็จะต้องมีการทำใจนั้นให้บริสุทธิ์ และก็มีการชำระล้างร่างกายให้สะอาดเสียก่อน ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้สวดบทพระคาถาไม่ว่าจะพระคาถาบทใดก็ตาม ถือเป็นมงคลกับชีวิต ขอให้ทุกท่านหมั่นภาวนาสวดมนต์ทุกเช้าค่ำนะคะ อานิสงส์ก็จะเกิดสิ่งดีๆ ผลดีๆตามมากับชีวิตของท่านเองนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานให้ด้วยนะคะ สาธุค่ะ